ค่ะเพื่อนๆ ยายสำราญย่านผัวค่ะ ช่องน้อยๆ ของยายสำราญย่านผัวมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มานำเสนอเรื่องราวชีวิตวิถีของคนตมสูบปลาจ้า <laughs> ตอนนี้เราก็มาเลาะทุ่งนาค่ะ มาดูบ่อปลานะคะ ที่เราจะซื้อ ที่เราจะหา เราจะสูบปลาค่ะเพื่อนๆ ค่ะ มาทุ่งนาตรงนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวค่ะ แต่ว่าเราก็จะต้องมาดูค่ะ เพราะว่าบ่อประจำของเราที่เราเคยมา ก็ต้องมาดูไว้ก่อน เซอร์เวย์ไว้ก่อนค่ะ มาดูไว้ก่อนเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ปีนี้มีปลามากปลาน้อยยังไงก็ต้องมาดู มาพูดคุยเม้าท์มอยจ้าจี้โจยกับเจ้าของนาเจ้าของบ่อไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ ดูรวงข้าวสิคะ งามงามค่ะ แถวเนี้ย เพราะว่านาแต่ละเจ้าเลี้ยงวัวเยอะค่ะ แถวนี้โซนนี้นะคะเพื่อนๆ เจ้าของนานี่จะเลี้ยงวัวเยอะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเนี่ยเนาะ เอาไปหว่านข้าวเนาะ มันก็เลยทำให้ข้าวงามงามกว่าแถวนี้ นี่คือคอกวัวนะคะเพื่อนๆ คอกวัวเจ้าของบ่อที่เราจะมาดูนะ เนี่ยค่ะ ทุกคนดูข้าวงามงาม ออนซอนข้าวค่ะ อันนี้คือข้าวมะลินะคะ ข้าวมะลิ 105 ค่ะ แก่แล้วแต่ยังไม่จัด ยังไม่แก่จัด ยังไม่พร้อมที่จะเกี่ยวค่ะ แต่ว่าก็แก่แล้วเนาะ นี่แหละค่ะ โอ้ย ออนซอน ออนซอนค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ออนซอนข้าว <laughs> ออนซอนข้าวในนาค่ะ ทุกคนค่ะ เรามาดูบ่อปลานี่แหละค่ะ ภาพบรรยากาศอย่างนี้นะคะ อีกไม่เกิน 20 วันจะหายหมดเกลี้ยงนะคะ ภาพแบบนี้ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าชาวนาเขาก็จะเกี่ยวข้าวกันค่ะ นี่ค่ะ ข้าวแก่จัดแล้ว ชาวนาจะเกี่ยวข้าวกันแล้ว อีกไม่เกินสิ้นเดือนนี้น่าจะหมด เบา โอ้ ทางเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่เกินสิ้นเดือนทางนี้ก็เกี่ยวข้าวกันหมดแล้วค่ะ ไม่เกินสิ้นเดือนเนาะ ไม่เกินสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ นาแถวนี้จะเกลี้ยงเลยนะ เพราะว่าเขาจะเกี่ยวข้าว <laughs> แต่ตอนนี้ก็นี่แหละค่ะ
แค่ตัวนี้มันขาด
ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ
น้ำยังไหลท่ออยู่
เออ ก็มาดูมาเซอร์เวย์ เรามาดูไว้ก่อนไง มาเซอร์เวย์ไว้ค่ะ น้ำยังเยอะอยู่
น้องเดี๋ยว
เออ พอเจ้าของเขาไหมล่ะ
นั่นดิ
เออ นี่ค่ะ เรามาดูมาเซอร์เวย์ดูบ่อปลาค่ะ ไม่เกินสิ้นเดือนเราจะมาสูบแน่นอนค่ะ อย่างบ่อนี้เราก็คุยกับเจ้าของบ่อไปแล้วเนาะ ก็มาดูน้ำค่ะว่าน้ำเยอะไหม น้ำยังเยอะอยู่ค่ะ น้ำเยอะไม่พอ ข้าวยังไม่ได้เกี่ยวอีกต่างหากค่ะเพื่อน
มีปลาอยู่
ๆ นี่สิคะ ข้าวยังไม่เกี่ยวค่ะ ใจเย็นๆ นะคะ วันนี้เขาจะมาตกปลาตกเบ็ดว่ะ นี่ค่ะ เราก็กำลังมาดูข้าวในนา ดูน้ำดูบ่อปลากันนี่แหละค่ะเพื่อนๆ ค่ะ
มีของเราอยู่
ไม่ใช่หรอมะ
ใส่เบ็ดบ่ ได้อยู่บ่
นี่แหละค่ะ บ่อทุ่งนาค่ะ เพื่อนๆ ดูทุ่งนาไปพร้อมกับเรา เจ้าของนาแกอยู่ในนู่นบ่
พ่อใหญ่หนองงูเหลือมเราบอกมาบ่ฮะ
คุยแล้วมาไหม
บ่
บ้านเรามาอยู่ มาว่าเขาเลยแค่นี้ เรื่องอะไรเดียว มาบ่จักกัน มาสวย
เขาก็ยังแห้งเลย ก็บ่เห็นเกี่ยว
นี่แหละค่ะ ทุ่งนาที่เรามาดูบ่อปลาค่ะ
บ่
จ้าจิโจย จ้าจิโจย
น้ำยังไหลเนาะ
โอ้ย ไหลแฮง ไอ้ตรงนี้บ่ต้องห่วงดอก
มันมาแต่ไสเนาะน้ำเนาะ
พูดแล้ว เรื่องมันมาหยอดอยู่มันเลย
นาโซนนี้ บ่อแถวนี้
เอา พ่อใหญ่สังเกี่ยวเลยตัวนี้
สังเกี่ยวว่านเนี่ย
สังเกี่ยวว่าน
ก็ไปผู้หยุด
บ่
น่าจะหลังปีใหม่ค่ะ
บ่
พี่จอดตรงร่มนั้นก่อน พี่ค่อย พี่จะไปดูใหม่
บ่หยัง
ไปไม่ได้แล้ว น้ำมันเยอะเนาะ
อ๋อ อันหมอนี่อยู่นาอยู่บ่
สมชายเหรอ
สมชาย
เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะให้เพื่อนๆ ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อค่ะ ไปจ้าจิโจยกันต่อค่ะ นี่ค่ะ ข้าวสวยๆ งามๆ ออนซอน ออนซอนค่ะ ออนซอนทุ่งข้าวทุ่งนา น้ำยังเต็มนาอยู่เลยค่ะ เพื่อเป็นการไม่คลิปยาวเกินไป ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ะ <laughs> ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันไปต่อไปค่ะ